สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดตื้นๆนะครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มัน
ขอแนะนำตัวก่อนอันนี้
อ่า เอครับผม
แพรค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเป็นรายการใหม่นะครับผมเป็นรายการที่แบบว่าอ่านข่าวที่แบบคิดแบบธรรมดาทั่วไปเลยตื้นๆของเราเลยมนุษย์เราเนี่ยคิดตื้นๆ
สวัสดีค่ะ คิดแบบตาสีตาสาเลยอะ
ใช่ปะ
เออไม่ต้องมีความรู้ก็ได้
โหยพี่แต่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่รู้สึกข่าวหนักๆนี่เยอะนะ
เออปวดหัวเลยอะตามไม่ทันเลยอะ
อ่านจนแบบ ไมเกรนขึ้นทุกวันน่ะช่วงนี้ขึ้นยันสมองอ่ะ
นั่นดิ ทำไมวะ
ไม่รู้พี่อ่ะข่าวแรกคืออะไรอะข่าวแรกก็มีเรื่องวัคซีนนะง่ายๆเลย
เออ ประเด็นแบบว่าที่ทุกคนอยากรู้ ให้ความสนใจก็คือเนาะวัคซีน
ใช่ใช่
ว่าเมื่อไหร่
เป็น
อะไร ยังไง
ใช่
นานแค่ไหน
นานแค่ไหนเมื่อไหร่เราจะได้ฉีด
เออ ใช่
โอ้นานนะเอาจริงๆคงอีกนานเลยอะ
อืม
อ่ะถ้าเป็นพี่อ่ะพี่คิดยังไงอ่ะถ้าเกิดสมมุติแบบ เราอีกนานไหมกว่าจะได้ฉีดอ่ะพี่อันนั้นมาเลยคิดมาแบบนั่นเลย
ณตอนนี้ที่ฟังข่าวมานะก็คือประเทศไทยสามารถนำวัคซีนเข้ามาได้แล้วแล้วก็เป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบแต่ว่า แล้วเราจะได้ฉีดเมื่อไหร่
เออ
อันนี้แม่งไม่รู้
เห็น confirm confirm ตลอด
อันนี้ไม่รู้ เออ
confirm ทุกวันแต่ไม่เคยมาสักที
ใช่ จำนวนอ่ะมีเข้ามาแน่นอนแต่ว่าการบริหารจัดการที่จะฉีดอ่ะ คือยังไงเราอยู่ที่ลำดับไหน เอว่าเออยู่ลำดับไหน
โอ้โหผมแม่งคงอยู่ที่นู่นนะ60 กว่าล้านอ่ะ
ลำดับสุดท้ายใช่ไหมทำไมล่ะ
ระดับสุดท้ายแหละ โอ้พี่กว่าจะฉีดโอเคถ้าเกิดสมมุติแบบว่าพยาบาลฉีดโอเคก่อนเลยเพราะผมว่าคิดว่าพวกเขาเป็นคนหน้างาน
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งคนหน้างานต้องแบบไปเจอคนที่แบบว่า เป็นโควิดจริงๆซึ่งเขาควรจะมีภูมิคุ้มกันที่จะไปต่อสู้กับพวกนั้น
อืม อืม อืมก็คือเป็นคนที่ สัมผัสผู้ป่วยโดยตรง
ใช่แล้วเป็นพี่อ่ะ
ก็ไม่ต่างกันว่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติอ่ะคนเคสที่สองลองมาคนที่จะได้ฉีดคือใคร
อ่ะ ควรจะเป็นผู้สูงอายุ
อืมใช่
หรือไม่ก็เด็ก
ใช่จริง
เพราะว่าเด็กอ่ะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้100%อย่างแบบตอนนี้คือผู้ป่วยที่เป็นอายุน้อยๆอ่ะเยอะมากเพราะว่าเด็กจับอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่จำเป็นเอ้าฉันต้องล้างมือทำไมต้องล้างทุกครั้งเลยเหรอเขาไม่เข้าใจไง
ใช่
แล้วก็ผู้สูงอายุก็มีโรคประจำตัวเยอะใช่ไหม
ใช่เพราะบางทีผู้สูงอายุก็จะแบบว่า เขาอาจจะไม่เหมือนวัยรุ่นเราเหมือนกันก็คือแบบว่าป้องกันตัวอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีว่าง
อืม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  ใช่ภูมิคุ้มกันน้อยแล้ว
ใช่ ก็จะมีแบบบางทีที่แบบว่าผู้สูงอายุไปแล้วลืมจับนู่นจับนี่ลืมล้างมืออะไรอย่างนี้เราก็ควรจะแบบว่าฉีดให้เขาก่อนให้เขามีภูมิคุ้มกันในแบบว่าคนที่แบบหมู่อายุเยอะ
อืมอืม ใช่ ใช่ อืมแล้วคอมโบนี้ ผู้สูงอายุที่อยู่กับเด็ก
โอ
เด็กไม่ระวังตัวไปจับมาจากไหนไม่รู้
้ ใช่ใช่ใช่
ไปอยู่กับผู้สูงอายุอ่ะ combo set เลยจ้ะ
combo set เลยอย่าง Happy Meal ใช่ไหมพี่
เออใช่ได้หนึ่งแถมหนึ่งเลย
หนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้ซวยนะเนี่ย
มาก
ถ้าเกิดวัคซีนมาไม่ทันนี่ซวยนะเนี่ย
ส่วนใหญ่นะตอนนี้คนที่ติดก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเด็กไปจับอะไรมาก็ไม่รู้มาอยู่กับตายายปู่ย่าปู่ย่าก็เอ็นดูหอม
เล่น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 โอ้โอโอ้โออะไรอย่างนี้
หอมไปเลยจ้ะ
อันนี้อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าวัคซีนมีวัคซีนเดียวพี่จะเลือกอะไรมียี่ห้อเดียวให้ฉีดอันเดียวเลย
แพ็คคู่ อืม for sure เนาะตอนนี้ก็ต้องไฟเซอร์แหละเห็นผลเยอะสุดเพราะว่ามีเคสจริงจากอเมริกา
เขามีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลการยอมรับแล้วว่าไฟเซอ่ร์
ใช
แล้วมีอะไรกันแอส
แอสตรา
แอสตา
เซเนกา
แล้วล่าสุด
จอห์นสัน จอห์
จอห์นสัน
คาสันจอห์น
นสัน
แอนด์จอห์นสัน
สันและจอห์นสัน
อืม
แล้วล่าสุดก็เห็นมีอันนั่นน่ะ ซิโนแวคว่าซิโนฟาร์มเหรอ
ซิโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์มนี่เขาเพิ่งจะ ยอมรับแล้วว่า
อืม
สามารถฉีดได้อะไรอย่างนี้
อืมอืมอืมแต่ซีโนฟาร์มก็คือราคาต้องสูงเพราะว่ามันเป็นการที่นำเชื้อที่ตายแล้วอะมาฉีดซึ่งมันต้องผ่านกรรมวิธีในห้องปฏิบัติการซึ่งราคาก็เลยสูง
อืมแต่ยังไงผมก็ไม่เชื่อคุณภาพอยู่ดีเพราะจุดกำเนิดมันมา
เออ
จากคุณที่คุณก็รู้ว่าใครประเทศอะไรนะครับ
เฮ้ย บางอย่างเขาก็ดี
โอ้ยไม่ทั้งหมดหรอก นี่ขนาดแบบ
อืม
ไฟเซอร์อ่ะเขา
อืม
ต่างประเทศเขาขายให้เราในราคาทุน
อืม
ให้ในประเทศของคนที่แบบว่าต้นทุน
อืม
ค่าแรงต่ำค่าแรงปานกลาง
อืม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 
เขายังไม่เอาเลยตอนนี้ทุกวันนี้เขาไปฉีดให้ลิงอุรังอุตังแล้วเนี่ย
นั่นสิ
โอ้ยแบบ
อยากกลับไปเป็นลิงอ่ะย้อนได้ไหมย้อนวิวัฒนาการได้ไหม
เออ เหลือเชื่อ
เออ
แบบไม่ไหวแล้วอยากฉีดมาก
อ่าแล้วถ้าเกิด เออะได้เป็นคนจัดลำดับ ได้เป็นส่วนหนึ่งใน คณะกรรมการจัดลำดับว่าใครควรจะ ฉีดก่อนฉีดหลัง มีความคิดเห็นว่ายังไง
คนฉีดก่อนก็คือแพทย์อยู่แล้วแน่นอน
อืมอืม
ผู้สูงอายุและเด็ก
อืม
ต่อไปก็ผมจะแต่ส่วนเนี้ยผมจะเว้นไว้ให้แบบว่าให้พวกเอกชน
อืมอืมอืม
ในการหาจัดซื้อมา
อืมอืม
ซึ่งเขาจะคิดตังค์หรือไม่คิดตังค์ก็เรื่องของเขาให้เขาไปเคลียร์กับรัฐบาลกันเอง
อืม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 
ซึ่งตอนนี้มันจะช่วยกระจายวัคซีนได้ไวขึ้น
อืม
ให้มันมีภูมิคุ้มกันที่แบบว่าเป็นจุดๆไป อะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าชีวิตเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อืม อืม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 
ผมก็จะได้ออกไปเที่ยวด้วยนะครับ
<laughs> แล้ว
แล้วเป็นพี่อ่ะ
คิดยังไงกับไอ้นี่ แอปพลิเคชันหมอพร้อมที่ให้ลงทะเบียน
ไม่พร้อมสักอย่างอะมีพร้อมก็ไม่พร้อมสักอย่างเอาจริงๆจะมีทำไมชื่อหมอพร้อมเนี่ยไม่เคยพร้อมเลยเลยแอปก็ล่มตลอดอะตั้ง
เคยลงทะเบียนแล้วใช่ปะ
แต่ โอ้ไม่เคยไม่ลงด้วย ไม่รู้จะลงไปทำไม
นี่คิดว่า ทำไมต้องมีเพราะว่าในเมื่อคุณอ่ะมีรายชื่อประชาชนทุกคนแล้วอ่ะสำเนาทะเบียนบ้านสำมะโนครัวทำไมตอนเลือกตั้งรายชื่อถึงออกมาได้แล้วทำไมตอนนี้ต้องให้ลงทะเบียน
อืม อืม เออใช่
แล้วตายาย พี่ป้าน้าอาที่ไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่เข้าถึงข้อมูล ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ เขาจะรู้ได้ยังไงเขาจะลงเป็นได้ยังไงอ่ะดูอย่างตอนเราชนะยังต้องเปิดให้ไปลงทะเบียนเองที่ไม่เปิดให้ลงทะเบียนเองที่ธนาคาร
ให้ลูกหลานลงให้อะไรอย่างนี้ปะ โอ้เสียเวลาจริง
คือวิธีการเนี้ยไม่ work ถ้าคุณจะทำให้แบบประชาชนเข้าถึงวัคซีนจริงๆอะนะก็ควรเนี่ย list รายชื่อออกมาเลยเหมือนตอนเลือกตั้งก็ได้ เออแล้วอ่ะหมู่บ้านนี้มีกี่ครัวเรือนแล้วก็ส่งคนไป
ๆใช่
วันเดียวก็เสร็จ
อารมณ์แบบหัวหน้าห้องอ่ะเอารายชื่อ่มาแล้วอ่ะให้จ้างหัวหน้าให้ไม่ใช่จ้างเขาเรียกว่าให้หัวหน้าห้องไปส่งรายชื่อ
เออใช ส่งหน่วยแพทย์เออ วันนี้หมู่บ้านนี้วันนี้หมู่บ้านนี้วันหนึ่งอาจจะได้10หมู่บ้านก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เราก็ยังไม่ต้องรอแบบว่าเมื่อไหร่
ใช่ ใช่
เออ
อันนี้เห็นด้วยถ้าเกิดสมมุติว่าคิดยังไงอ่ะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวผมว่าผมจะตามไปอ่านว่ามันจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า
คุณคิดว่าคุณอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เราอยากรู้
มาแต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นหนึ่ง
อะไร
เรื่องย้ายประเทศ
อ๋อ
โอ้ยดังมากอันนี้บอกเลย
มันเริ่มมาจากไอ้นี่ปะอยากไปฉีดที่ต่างประเทศปะ
มันก็ส่วนหนึ่งพี่แต่คนที่แบบว่าคนที่อยากย้ายประเทศจริงคือเขาแบบว่ามีเขาคิดถึงการที่แบบสภาพการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศที่มันดีกว่าตอนนี้
เออ อืม หมด หมดศรัทธากับประเทศนี้แล้ว
ใช่อะไรประมาณนั้นพี่
ในการพัฒนา
ใช่
อืม
อาจจะเป็นพี่อ่ะพี่อยากประเทศไหน
อุ๊ยเราแบบว่าไม่อยากไปอยู่ไกลๆเนาะเพราะว่าเราก็ชินกับความเป็นเอเชียเลือกญี่ปุ่นแล้วกัน
ทำไมอ่ะพี่ญี่ปุ่น
อ้าวเขาแบบว่ามีการดูแลที่ดีมีสาธารณูปโภคที่ดีบ้านเมืองสะอาด แล้วก็ค่าครองชีพถามว่าสูงไหมก็สูงแต่ว่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับอ่ะ มันก็โอเคไม่จำเป็นต้องขับรถด้วยซ้ำ
อ๋อ
เออเราก็ไม่ต้องไปผ่อนรถถูกไหม
ใช่
บ้านก็อ่ะมีค่าเช่า ทำงานมันก็รวมๆกัน
อื
แล้วก็อีกอย่างอาหารอะไรเงี้ย
ม อาหารอร่อยแหละว่างั้น
เอออาหารอร่อยใช่
เอออะซูชิซูชิอย่างเดียว
ซึ่ง เราก็ชินอยู่แล้วเพราะอยู่ถึงอยู่เมืองไทยเราก็กินอาหารญี่ปุ่นเป็นประจำ
อืมใช่อันนี้จริง
อืมอ่ะแล้วเออะ
ผมเหรออังกฤษ
โอ้ยไม่เบื่อเหรอประเทศเนี้ย
แหม ไม่เบื่อผมอ่ะอังกฤษแต่ถึงมันจะ ถึงเขาเรียกว่าอากาศมันจะหนาวแต่เออบางหนาวก็คือหนาวแบบไข่สั่นนะพี่ เอาจริงหนาวแบบไข่สั่นเลย
<laughs>
ไม่เคยอาบน้ำนะช่วงหน้าหนาวเนี่ย
เอ้ยตอนนี้อาบไหมเนี่ย
อาบ
เออเออแล้วไป
โอ้ยแล้วแบบ คือถึงค่าครองชีพเขาจะสูงแต่มันจะได้สิ่งตอบแทนที่แบบว่ามัน
อืม
balance กับค่าครองชีพที่เรา เสียไป
อืม
เราแน่อยู่แล้วเราไปผมไปอยู่ต่างประเทศมาปีนึงผมต้องทำงานอยู่แล้วอันนี้แน่นอน
อืมอืมอืม
ซึ่งเอาเงินเหล่านี้มาใช้ในชีวิตส่วนตัว
อืมอืมอืม
ไปซื้อของเดินทางการสาธารณะคือดีใช่
อืม กิน อืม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 
แล้วก็บอกว่าการขนส่งจะบอกว่ารถเมล์คือสุดยอดมาก
จริงเหรอ
จริงเขามีป้ายบอกเวลาเลยมากี่มาถึงป้ายกี่นาทีแล้วมันตรงไปเป๊ะตามนั้นด้วย
เหรอไม่ ไม่เหมือนที่นี่เหรอคือแบบต้องอย่างเงี้ย
อย่างนี้
จะถึงยังวะไม่ใช่
อย่างนี้จอดด้วย
จะถึงยังวะต้องเล็งก่อนเล็งเล็ง
บางทีเลยป้ายด้วย
ใช
เออบางทีเลยป้ายไม่จอดตรงป้ายด้วยนะ
่ แล้วก็
แล้วก็แบบว่าการไอ้นั่นอ่ะไอเขาเรียกว่าอะไรการใช้สาธารณะฟุตบาทอ่ะฟุตบาทง่ายๆคือเขาทำออกมาดีมากเขาแคร์เกี่ยวกับว่าคนใช้จักรยานยจักรยาน
แล้ว อืม อืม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  อืมคนพิการ
ใช่คนพิการอันนี้คือแบบเขาเห็นได้ชัดเลยว่า
อ่า เออเออเออ
คนพิการเขาเห็นความสำคัญจริงๆคนผู้สูงอายุคือฟุตบาทเขาจะไม่สูงมากด้วย
อืมอืมอืม อืมอืม
อย่างอ่ะสมมุติผมเล่นสเก็ตบอร์ด
อืมอืม
อย่างนี้สเก็ตบอร์ดอ่ะในไทยอ่ะเราขี่เราเล่นบนฟุตบาทไม่ได้อยู่แล้วล้มแน่เลยบอกเลย
ไม่ได้เหมือนเล่นเกม เราเหยียบเหยียบไปอาจจะเจอหลุมก็ได้
อาจจะเจอหลุมแล้วล้มหัวแตกชัวร์แต่ที่อังกฤษคือแบบว่า ชิล
อ
บรรยากาศดีโอ้โหไปทางไหนก็ธรรมชาติล้วน
ื มอืม เออน่าไปเนาะน่าไปเนาะ
น่าไปแต่มันก็มีข้อเสียแหละว่าการที่เราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศอะมันจะมีเรื่องยิบย่อยๆที่แบบว่ามันจะทำให้เราคิดถึงประเทศไทยซึ่งสุดท้ายยังไงเราก็กลับมาประเทศไทยอยู่ดี
อืม อื ม อืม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 
ซึ่งมันจะแบบอย่างเช่นก็แบบว่า homesick แน่นอนเลยผมไปเดือนแรก2
อืมอืม
เดือนแรกนี่ homesick เลยหนักด้วย
คิดถึงพ่อแม่
ใช่คิดถึงเมืองไทยนู้นนี่นั่นแต่สักพักก็จะชินอันนี้โอเครับได้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็จะมีแบบพวกแบบว่า หน้าหนาวก็จะไม่ได้ออกไปไหนเพราะมันจะหนาวแบบหนาวมากๆจนหิมะตกเดินไปไหนก็ไม่ได้เดินทางลำบากอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืมอืม อืม แล้วคิดยังไงเกี่ยวกับที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องแค่พูดขำๆพูดประชด คิดยังไง
เอาจริงๆนะไอ้พวกที่พูดขำๆมาอย่างใครก็ไม่รู้ที่มาโพสต์ว่า
อืมอืม
เอาค่าตั๋วที่ผมไอ้ถ้าผมไปเอานะ เอาให้ด้วยนะ
เออ
กูดูตั๋วแล้วนะกูบอกเลยประมาณ68,000 70,000ประมาณนั้นนะอังกฤษอ่ะ
โอ้
ขาไปอย่างเดียวนะเขาไม่ได้จ่ายขากลับให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไร ยังไงไปทำงานที่นู่นได้ตังค์กลับมาชัวร์
ก็ไม่กลับไง
ไม่กลับเหรอ
ไม่กลับไปเลย
แล้วเป็นบี้อ่ะบี้จะไปขอเขาไหม
เฮ้ยแน่นอน <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ยิงเขาซะขนาดนั้น ยังไงผมทีมอังกฤษชัวร์อะ
ทีมญี่ปุ่นเพราะว่ามีออนเซ็น
ยังไงถ้าเกิดสมมติ ทีมไหนอ่ะพวกคุณทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้
เอออยากอยู่ประเทศอะไรแล้วก็บอกวิธีการด้วยก็ดีนะ
คลิปเลยนะครับผม
ทีมออสเตรเลีย
เออ
เออ
เดี๋ยวพวกผมจะตามไปดูวิธีการอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ เราจะไปแบบศึกษา
อ่ะงั้นเนี่ยทีเนี้ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งประเด็นนี้ยังไม่ชัวร์ซึ่งผมก็ไม่รู้ไงคือ
อืม ใช่
CPTPP
อ่าฮะ
ในฐานะที่พี่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ขายผักกูด
เป็นลูกหลานเกษตรกรว่าอย่างนั้น
ลูกสาวเกษตรกรแท้ๆเลยทีเนี้ยพี่มองเห็นหัวข้อนี้ว่ายังไงครับ
เออ ถ้าเป็นไปได้ตามที่รัฐบาลเขา เขาพูดมานะมันดีแต่ว่าถ้าคุณลองไปอ่านลึกๆแล้วอ่ะมันก็มีข้อที่แบบเอ๊ะ ยังไงวะ
งงเนี่ย
มันใช่เหรอวะ
ยังมีความสับสนอยู่ในตัวมัน
ใช่ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดจะผลักดันให้สิ่งเนี้ย สำเร็จขึ้นมา คุณก็ต้องออกมาบอกเราว่าข้อดียังไงข้อเสียยังไงเราจะได้อะไรบ้างแล้วเราจะเสียอะไรไปบ้างอันนี้คือหน้าที่คุณแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย มันจะกระทบต่อไม่ใช่แค่เกษตรกรนะกระทบต่อคนทั้งประเทศ
มันคือเชนของมนุษย์เรา
ใช่ทั้งการลงทุนเรื่องยาแล้วก็เรื่องเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรบ้านเราตอนนี้ถามหน่อยว่าเงินอะพอใช้หรือเปล่ากับสิ่งที่ อ่ะเมืองไทยเป็นอะไรนะประเทศส่งออกอุตสาหกรรมอาหาร
โอ้ย
จริงหรือเปล่า
ภูมิใจเขาภูมิใจมาก
จริงหรือเปล่าเกษตรกรจริงๆอ่ะได้กำไรเท่าไหร่ต่อการปลูกหนึ่งครั้งอ่ะเพราะว่าต้นทุนมันมีอะไรเมล็ดพืชยาฆ่าแมลง การขนส่งค่าน้ำ
ใช่ใช่แล้วก็มีแบบ
ค่าอุปกรณ์ค่าไฟในการปั๊มน้ำคือเยอะมากแล้วก็
ค่าอุปกรณ์อีก
ด้วยราคาที่เกษตรกรไม่ได้เป็นคนตั้งเองและราคาไม่เคยคงที่ขึ้นอยู่กับ อย่างส่งตลาดไทยใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับราคาของตลาดไทยขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลางว่าเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่
อื ม
ซึ่งสมมุติเขาซื้อเรา10 บาทเขาไม่ได้ไปขาย10 บาทหรอกแต่เขามากดเกษตรกรเนี่ยได้แค่โลละ10 บาท
ก็คือกดจากยี่ปัวโดนกดจากยี่ปัวอย่างเดียว
ใช่ ใช่ แต่ว่าเขาอะ เอาไปขายก็คือโลละ15 บาทอยู่ดี20 บาทอยู่ดีอะแล้วพอไปถึงแผงผักปุ๊บ
อืม
แม่ค้าก็ต้องอยากได้กำไรซื้อของมาก็ต้องขายไปถูกปะ ก็คิดกำไรอีกอ่ะแล้วคนสุดท้ายคนที่เป็นคนจ่ายเงินในระบบนี้จริงๆคือใครผู้บริโภค
ใช่อันนี้จริง
เออทำกับข้าวมื้อหนึ่งอะ เสียเงินเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดเมล็ดพืชที่ ถ้าเกิดเข้าระบบ CPTPP เข้าไปเนี่ยโดยการซื้อเมล็ดพืช100%ไม่สามารถเก็บมาปลูกได้อันนี้เห็นว่ายุคปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เราซื้อเมล็ดพืชจากนายทุนอยู่แล้วเพราะว่า อีเมล็ดพืชนั้นน่ะได้ถูกตัดแต่งพันธุกรรมเรียบร้อยไม่สามารถปลูกซ้ำได้
อ
อยู่แล้ว
ืม
ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังหรือใดๆถ้าไม่ฉีดยาเร่ง ไม่ฉีดยาเร่งรากไม่ฉีดยาให้หัวโตก็ไม่มีทางได้กินไม่มีทางได้ขาย
อื
ตอนนี้ประเทศเราเป็นอย่างนี้ซึ่ง
ม
คุณรู้กันหรือเปล่า
ซึ่งสุดท้ายก็คือยังไงคนที่
อืม
สุดท้ายก็คือประชาชนทั่วไปก็จะจบโดยการที่ซื้อของแพงขึ้น
ใช่ ใช่คือคุณไม่สนใจเกษตรกรโอเคไม่เป็นไรแต่คือถามว่าทำไมอาหารแพงขึ้น
อืมทั้งที่เกษตรกรไม่ได้
ทำไมค่าใช่ค่าครองชีพสูงขึ้น
เออก็จริง
เออ ก็คือมันต้องมองลึกไปถึงนู่นอะ
สรุปเลยพี่ก็คือพี่ไม่สนับสนุน
ต้นตอ ใช่
CPDT แน่อยู่แล้ว
ใช่
ก็คือ no เลย no
เพราะว่าเขาจะผูกขาดไง ถ้าเกิดเราให้เสรีการขายของจากเกษตรกรหรือว่ามีหน่วยงานอะไรรับไปในราคาที่ดีส่งถึงมือผู้บริโภคไม่ต้องผ่านสองสามสี่ห้าหก
ใช่
ก็ดีกว่าถูกไหมผู้บริโภคก็ได้ซื้อของสดใหม่ที่ราคาถูกเกษตรกรอาจได้ราคาที่พอใจมีกำไรเหลือ
ดีกว่า นี่ฟังไว้นะคนที่ดูอยู่และคนที่แบบอายุแบบนั่นแล้วนะ
วินวิน อืม
ดูไว้นะนี่คือเกษตรกรตัวจริงที่มา
<laughs>
บอกว่าเขาไม่อยากได้ CPTPP อะไรของอันนั้นนะของพวกคุณอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งมันก็ประชาชนธรรมดาที่คนใช้บริโภคอย่างผมก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะสุดท้ายยังไงก็ซื้อของแพงแล้วตอนนี้
อืม อืม
ก็เจอโควิดด้วยทุกคนก็ไม่ได้อาจจะมีรายได้หลักอะไรขนาดนั้นซึ่งบอกว่าผมก็สงสารพวกเขาด้วย
ใช่ อืม ใช่
เพราะงั้นโนเลยไม่เอา
เออ
เอาไงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
คุณเห็นด้วยหรือเปล่า
เห็นด้วยหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่เห็นด้วย เพราะอะไร
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปไล่อ่านนะ
เดี๋ยวจะไปไล่อ่านเลยทุกคอมเมนต์นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากจบแล้วนะ
อ๋อหอมปากหอมคอแล้วสามหัวข้อ
อาทิตย์หน้าก็มาเจอกันใหม่แล้วกันตอนนี้ปวดหัวมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
ใช่ นี่ช่องGrandTVนะครับผม
เออ
ยังไงวันนี้คิดตื้นๆสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
โอเคไหม
เล่นไป
ฮะ นะ
เล่นไป
อะไรนะลึกไป
เล่นไป ขอบคุณ